พระสุตตันตปิฎกเล่ม 8 สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อภิสมยสังยุต อภิสมยวรรคที่ 10 เรื่องที่ 1 นขสิขสูตร ว่าด้วยเปรียบทุกข์ที่เหลือเท่าฝุ่นติดปลายเล็บ วงเล็บที่ 311 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงเอาปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นเล็กน้อย แล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นประมาณน้อยนี้ ที่เราเอาปลายเล็บช้อนขึ้น กับแผ่นดินใหญ่นี้ อย่างไหนจะมากกว่ากันหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แหละมากกว่า ฝุ่นประมาณเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงเอาปลายพระนขะช้อนขึ้นนี้ มีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่แล้ว ฝุ่นที่พระผู้มีพระภาคทรงเอาปลายพระนขาช้อนขึ้นมีประมาณน้อย ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่ 100 ไม่ถึงเสี้ยวที่ 1,000 ไม่ถึงเสี้ยวที่ 100,000 วงเล็บที่ 312 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ความทุกข์ที่หมดไป สิ้นไปนี้แหละ ของบุคคลผู้เป็นอริยสาวก สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ตรัสรู้แล้วมีมากกว่า ส่วนที่เหลือมีประมาณน้อย ความทุกข์เป็นสภาพยิ่งในเจ็ดอัตภาพ เมื่อเทียบเข้ากับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป อันมีในก่อน ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ 100 เสี้ยวที่ 1,000 เสี้ยวที่ 100,000 ดูกรภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้ธรรมให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่หนึ่ง เรื่องที่สอง โปกขรณีสูตร ว่าด้วยเปรียบทุกข์ที่เหลือเหมือนน้ำที่วิทด้วยปลายหญ้าคา วงเล็บที่ 313 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สระโบกขรณียาว 50 โยชน์ กว้าง 50 โยชน์ ลึก 50 โยชน์ มีน้ำเต็มเสมอขอบกาดื่มกินได้ บุรุษพึงวิทน้ำขึ้นจากสระโบกขรณีนั้นด้วยปลายหญ้าคา เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำที่บุรุษวิทขึ้นด้วยปลายหญ้าคาก็ดี น้ำในสระโบกขรณีก็ดี ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนี้แหละมากกว่า น้ำที่วิทขึ้นด้วยปลายหญ้าคามีประมาณน้อย น้ำที่บุรุษวิทขึ้นด้วยปลายหญ้าคา เมื่อเทียบกันเข้ากับน้ำในสระโบกขรณี ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ 100 เสี้ยวที่ 1,000 เสี้ยวที่ 100,000 วงเล็บ 314 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ความทุกข์ที่หมดไปสิ้นไปนี้แหละ ของบุคคลผู้เป็นพระอริยสาวก สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ตรัสรู้แล้ว เป็นทุกข์มากกว่าส่วนที่เหลืออยู่ มีประมาณน้อย ความที่ทุกข์เป็นสภาพยิ่งในเจ็ดอัตภาพ เมื่อเทียบเข้ากับกองทุกข์ที่หมดไป สิ้นไป อันมีในก่อน เข้าไม่ถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน ดูกรภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้ธรรมให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล จบสูตรที่สอง เรื่องที่สาม สัมเพชอุทกสูตรที่หนึ่ง อุปมาด้วยแม่น้ำห้าสาย วงเล็บที่ 315 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำใหญ่เหล่านี้คือ คงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู มหี ไหลมาบรรจบกัน บุรุษพึงวักน้ำขึ้น 2 ถึง 3 หยาดจากที่นั้น เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำ 2 ถึง 3 หยาดที่บุรุษวักขึ้นแล้วก็ดี น้ำในที่บรรจบกันก็ดี ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในที่บรรจบกันนี้แหละมากกว่าหยาดน้ำ 2 ถึง 3 หยาด ที่บุรุษวักขึ้นแล้ว มีประมาณน้อย หยาดน้ำ 2 ถึง 3 หยาดที่บุรุษวักขึ้นแล้ว เมื่อเทียบกับน้ำในที่บรรจบกัน ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่ 1,000 เสี้ยวที่ 100,000 วงเล็บที่ 316 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์อย่างนี้ จบสูตรที่สาม เรื่องที่สี่ สัมเพชอุทกสูตรที่สอง อุปมาด้วยแม่น้ำห้าสาย วงเล็บที่ 317 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำใหญ่เหล่านี้คือ คงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู มหี ไหลมาบรรจบกัน แม่น้ำนั้นพึงหมดไป สิ้นไป ยังเหลืออยู่ 2 ถึง 3 หยาด เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำในที่บรรจบกันซึ่งหมดไป สิ้นไป กับน้ำที่ยังเหลืออยู่ 2 ถึง 3 หยาด ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในที่บรรจบกันซึ่งหมดไป สิ้นไปนี้แหละมากกว่า น้ำที่ยังเหลืออยู่ 2 ถึง 3 หยาด มีประมาณน้อย น้ำที่เหลืออยู่ 2 ถึง 3 หยาด เมื่อเทียบกับน้ำที่บรรจบกัน ซึ่งหมดไป สิ้นไปแล้ว ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บ 318 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่สี่ สูตรที่ห้า ปฐวีสูตรที่ 1 อุปมาด้วยการวางก้อนดินเจ็ดก้อนไว้ที่แผ่นดินใหญ่ วงเล็บที่ 319 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงวางก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนไว้ที่แผ่นดินใหญ่ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้ กับแผ่นดินใหญ่ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แหละมากกว่าก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้มีประมาณน้อย ก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้ เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บ 320 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่ห้า เรื่องที่หก ปฐวีสูตรที่สอง อุปมาด้วยแผ่นดินใหญ่ วงเล็บ 321 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แผ่นดินใหญ่ถึงความหมดไป สิ้นไป เหลือก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แผ่นดินใหญ่ที่หมดไปสิ้นไปกับก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่ที่หมดไปสิ้นไปนี้แหละ มากกว่าก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ประมาณน้อย ก้อนดินเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ เมื่อเทียบเข้ากับแผ่นดินใหญ่ที่หมดไป สิ้นไป ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บ 322 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล จบสูตรที่ 6 เรื่องที่ 7 สมุททสูตรที่ 1 อุปมาด้วยการวักน้ำ 2 ถึง 3 หยาดขึ้นจากมหาสมุทร วงเล็บ 323 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุรุษวักน้ำ 2 ถึง 3 หยาดขึ้นจากมหาสมุทร เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำ 2 ถึง 3 หยาดที่บุรุษวักขึ้นแล้วกับน้ำในมหาสมุทรไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในมหาสมุทรนี้แหละมากกว่าน้ำ 2 ถึง 3 หยาดที่บุรุษวักขึ้น แล้วมีประมาณน้อย น้ำ 2 ถึง 3 หยาดที่บุรุษวักขึ้นแล้ว เมื่อเทียบกันเข้ากับน้ำในมหาสมุทรไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บ 324 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่ 7 เรื่องที่ 8 สมุททสูตรที่ 2 อุปมาด้วยน้ำในมหาสมุทร วงเล็บ 325 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย มหาสมุทรพึงถึงการหมดไปสิ้นไป ยังเหลือน้ำอยู่ 2 ถึง 3 หยาด เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำในมหาสมุทรที่หมดไปสิ้นไป กับน้ำ2 ถึง 3 หยาดที่ยังเหลืออยู่ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในมหาสมุทรที่หมดไปสิ้นไปนี้แหละมากกว่า น้ำ2 ถึง 3 หยาดที่เหลืออยู่มีประมาณน้อย น้ำ2 ถึง 3 หยาดที่เหลืออยู่ เมื่อเทียบกันเข้ากับน้ำในมหาสมุทรที่หมดไปสิ้นไป ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อยเสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บ 326 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่ การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล จบสูตรที่ 8 เรื่องที่ 9 ปัปพตูปมสูตรที่ 1 อุปมาด้วยวางก้อนหิน7ก้อนไว้ที่ภูเขา หิมวัน วงเล็บ 327 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้ว ได้ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงวางก้อนหินเท่าเมล็ดผักกาด7ก้อนไว้ที่ขุนเขา หิมวัน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ก้อนหินเท่าเมล็ด พันธุ์ผักกาด7ก้อน ที่บุรุษวางไว้ กับขุนเขาหิมวัน ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขุนเขาหิมวันนี้แหละ มากกว่าก้อนหินเท่าเมล็ด พันธุ์ผักกาด7ก้อน บุรุษที่วางไว้มีประมาณน้อย ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด7ก้อน ที่บุรุษวางไว้ เมื่อเทียบเข้ากับขุนเขามหิวัน ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อยเสี้ยวที่พันเสี้ยวที่แสน วงเล็บ 328 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล เครื่องหมายไปยานใหญ่การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่ เรื่องที่ 10 ปัพพตูปมสูตรที่ 2 อุปมาด้วยวางก้อนหินไว้ที่ภูเขาหิมวัน วงเล็บที่ 329 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขุนเขาหิมวันพึงถึงความหมดไป สิ้นไป ยังเหลือก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดอยู่เจ็ดก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ขุนเขาหิมวันที่หมดไปสิ้นไป กับก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขุนเขาหิมวันที่หมดไปสิ้นไป นี้แหละมากกว่า ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ มีประมาณน้อย ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ เมื่อเทียบเข้ากับขุนเขาหิมวันที่หมดไปสิ้นไป ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน ดูกรภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้ธรรมให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ธรรมจักษุให้สำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่ 10 เรื่องที่ 11 ปัพพตูปมสูตรที่ 3 อุปมาด้วยวางก้อนหินไว้ที่เขาสิเนรุ วงเล็บที่ 331 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงวางก้อนหินเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อน ไว้ที่ขุนเขาสิเนรุ เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ก้อนหินเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อน ที่บุรุษวางไว้กับขุนเขาสิเนรุ ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขุนเขาสิเนรุนี้แหละมากกว่าก้อนหินเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อน ที่บุรุษวางไว้มีประมาณน้อย ก้อนหินเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อน ที่บุรุษวางไว้ เมื่อเทียบเข้ากับขุนเขาสิเนรุ ไม่ถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน วงเล็บที่ 332 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล การบรรลุคุณวิเศษแห่งอัญญเดียรถีย์ สมณพราหมณ์และปริพาชก เมื่อเทียบกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคแห่งบุคคลผู้เป็นพระอริยสาวก สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ไม่เข้าถึงเสี้ยวที่ร้อย เสี้ยวที่พัน เสี้ยวที่แสน บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ มีอธิคมใหญ่อย่างนี้ มีอธิปัญญาใหญ่อย่างนี้ จบสูตรที่ 11 จบอภิสมยวรรคที่ 10